โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเราเลย Demon Kung นะครับ วันนี้ก็จะบอกเหตุผลที่ทำไมถึงไม่ยอมอัพคลิปสักที โอเคนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เหตุผลก็คือคอม คอมหรือโน้ตบุ๊กของผมเนี่ยมันพังนะครับ โอ้ย มืดมองไม่เห็น โอเค นี่น่าจะได้ โอเค นี่ ชื่อโน้ตบุ๊กก็คือ ASUS นะครับ นี่มองเห็นปะวะ นี่นะ ASUS ASUS โอเค ก็ลองเปิดกันเลย ปึ๊บ หนึ่งครั้งไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่หน้าจอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่หน้าจอเลยนะฮะ นี่ คือแบตเตอรี่มันหมดแล้วก็ ตัวเสียบ ตัวที่ใช้เสียบในการไอ้น่ะ ในการชาร์จแบตไฟอ่ะ มันก็พังนะครับ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ไม่ได้อัพคลิป เพราะความพังนั่นเองนะครับ ก็ อืม ก็ไม่มีอะไรอัพคลิปอ่ะ ส่วนใครที่แบบทำไมไม่ยอมอัพคลิปโทรศัพท์ ทำไมไม่ยอมเล่นเกมโทรศัพท์ คือมันเป็นรุ่นหัวเว่ยรุ่นเก่าอะครับ มันเลยโหลด มัน มันคือแท็บเล็ตหัวเว่ยรุ่นเก่า ซึ่งมันไม่สามารถโหลด พวกโปรแกรมอัดคลิปอะไรได้นะครับ ถ้าเกิดอัดคลิปก็มีอย่างเดียวก็คือ การที่จะแบบ เอ่อ อัดคลิปชีวิตประจำวันอะเหมือน vlogger อะเออประมาณนั้นอะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย